ตอนที่สิบหก อย่างที่คุณเห็น ฉันต้องการทำงาน อืม ฝีมือดีใช้ได้ เมื่อก่อนคุณทำอาชีพอะไร งานประชาสัมพันธ์ เจ้านายของฉันได้ยินว่าคุณเจอกับปัญหา ฉันมาเพื่อช่วยเหลือคุณ แบบนี้นี่เอง คดีเมื่อครึ่งปีก่อนของฉัน มันขึ้นราจนทุเรศขนาดนี้แล้ว พวกเธอเพิ่งจะส่งคนมาเก็บกวาดตอนนี้ คดีเมื่อครึ่งปีก่อนเขาเป็นคนรับไว้ เขาเป็นคนที่ฝีมือดีที่สุดในพวกเรา รับรองว่าไม่เสียเงินคุณฟรีๆแน่นอน อุปกรณ์รบกวนสัญญาณ เตรียมมาพร้อมดี แต่เขาทำพลาดแล้ว มันคือความจริง ไม่ใช่หรือไง เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นฉันถึงมาที่นี่ ฉันจะชดเชยให้คุณ เรารู้ว่าก่อนหน้านี้ คุณติดต่อพนักงานอีกคนของบริษัทเราให้มาช่วยแก้ไขปัญหาของคุณ แต่เห็นได้ชัดว่าการกระทำของคุณไม่เป็นไปตามข้อตกลง เพราะฉะนั้นนี่คือสัญญาณฉบับใหม่ ในช่วงที่สัญญายังมีผลอยู่ เราจะเก็บความลับของคุณไว้ ขณะเดียวกันจะรับรองผลประโยชน์ของคุณด้วย ฉันต้องการแค่จู้เจียงเย่ตายเท่านั้น ความต้องการนี้เข้าใจยากขนาดนั้นเลยเหรอ คนของเราก็ประสบกับปัญหาเช่นกัน การที่จะได้รับการแก้ไขพวกเราจำเป็นต้องให้จู้จินเย่มีชีวิตอยู่ก่อนชั่วคราว เรื่องนี้เราทั้งสองฝ่ายต่างได้รับความเสียหายรบกวนคุณเข้าใจเรื่องนี้ด้วย เชิญดูสัญญา แล้วถ้าฉันปฏิเสธล่ะ ถ้าคุณ ถ้างั้นคุณคงไม่ชอบคำตอบของฉัน <sighs> แล้วคนแรกที่ช่วยฉันทำงานให้ชื่ออะไรแล้ว เฟิงอี้ ผู้ช่วย ผู้ชาย ยี่สิบห้า ปี ก่อนอายุสิบห้า เขาเคยเรียนมัธยมต้นที่เดียวกับจู้เจียนเย่ จากนั้นก็ย้ายโรงเรียนเพราะเกิดอุบัติเหตุ ความผิดพลาดในครั้งนี้ บริษัทของเราได้ให้ความสนใจกับเรื่องอุบัติเหตุมากขึ้น ดูเหมือนว่าพวกเขาสองคนจะมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งมากยิ่งกว่านั้น ทางที่ดีพวกเธอช่วยเร่งมือหน่อย แล้วก็คำถามแรกของเธอ ฉันต้องการเลขาคนหนึ่ง ดังนั้นเธอมาอยู่ช่วยฉันก็แล้วกัน แน่นอน ตามความปรารถนาของคุณ ประธานเซิน เจียงเย่ ต่อไปนายจะอยู่ที่นี่เหรอ นายไม่กลับไปอยู่กับฉันเหรอ ค่าเช่าบ้านที่นี่แพงมากเลยนะ ห้องมันว่างเปล่ามากเลย นายอยู่คนเดียวไม่เหงาเหรอ ฉันย้ายมาอยู่เป็นเพื่อนนายเอาไหม อยู่คนเดียวมันเหงาออก เจียงเย่ นายฟังที่ฉันพูดอยู่หรือเปล่า อยู่คนเดียวสะดวกกว่า แล้วก็คำพูดในโรงพยาบาลก่อนหน้านี้ แค่คำโกหก เราสิ้นสุดความสัมพันธ์กันเท่านี้แล้วกัน มีวาสนาก็ค่อยเจอกันใหม่ เอ๊ะ นายรังเกียจฉันเหรอ ฉันไม่ดีตรงไหน ฉันแก้ไขได้ไหม อย่าไล่ฉันไปเลยนะ อาอี้ พวกเราอยู่ด้วยกันมีแต่จะทำร้ายซึ่งกัน ฉันว่าเราห่างกันสักพักดีกว่าได้ไหม แล้วจะกลับมาเจอกันอีกเมื่อไหร่ ตอนที่คุณนึกเรื่องเมื่อครึ่งปีก่อนออกแล้วกัน คุณลองกลับไปหาที่บ้านดูดีๆ จะต้องนึกออกแน่นอน ตอนที่สิบเจ็ด โอเค ฉันจะกลับไปหาดู อีกไม่นานเราจะได้เจอกันอีก <laughs> คงไม่เจอกันอีกแล้วมั้ง จู้เจียนเย่ใช่ไหม บ่ายวันนี้คุณนัดหมอจิตวิทยาไว้สินะ ใช่ครับ ผมอยากทำความเข้าใจเกี่ยวกับโรคสต็อกโฮล์มซินโดรม ผมอยากคุยกันต่อหน้า คุณว่างเมื่อไหร่ ถ้าอย่างนั้นตั้งแต่วันนี้ไปจนกว่าสัญญาจะถูกยุติ ผมจะเก็บรักษาคำพูดและการกระทำของคุณเป็นความลับ ขอฝากตัวด้วยนะครับ จู้เจียนเย่ ครับ เพราะฉะนั้นคุณมีประสบการณ์แบบนั้นมาก่อนใช่ไหมครับ ก็ไม่ใช่ซะทีเดียว แต่ก็ประมาณนั้น ผมสามารถใช้ยารักษาความรู้สึกแบบนี้ได้ไหม เอาเป็นแบบที่เห็นผลรวดเร็ว ผมยอมรับผลข้างเคียงในระดับหนึ่ง การเร่งรีบที่จะตัดความสัมพันธ์แบบนี้ไม่สามารถทำให้เป็นไปตามเป้าหมายที่คาดหวังไว้ได้นะ คุณดูมีสติที่มั่นคงมาก สามารถเล่าเรื่องของอีกฝ่ายให้ผมฟังได้ไหม ไม่มีอะไรต้องเล่าหรอก ผมแค่อยากจะลบความรู้สึกประหลาดแบบนี้ออกไปเร็วๆ ความต้องการของผมง่ายมาก มียาที่ใช้รักษาความคิดของอาการแบบนี้อย่างมีประสิทธิภาพไหม ความรักไม่ใช่โรค และมีผู้ป่วยหลายๆ คนมีความเข้าใจที่ผิดเกี่ยวกับสตอกโฮล์มซินโดรม ทำไมคุณไม่มาทำแบบประเมินที่บ้านผมดู ผมดูเหมือนคนเลวร้ายขนาดนั้นเลยเหรอ ผมไม่อยากอยู่ในที่ปิดกับคนแปลกหน้าเป็นเวลานาน คุณไม่ได้ตอบคำถามของผม มียาที่ใช้รักษาได้ไหม ถ้าคุณแค่อยากหาหมอสักคนมาซื้อความกังวลของคุณละก็ ผมทำไม่ได้หรอก งั้นก็ไม่มีอะไรต้องคุยกัน การยอมปล่อยให้ตัวเองตกต่ำมันจะเป็นผล มันจะไม่เป็นผลดีอะไรเลย คุณไม่เชื่อในสิ่งที่ผมพูด ผมก็ช่วยอะไรคุณไม่ได้ จู้เจนเย่ ผมไม่อยากคุย ผมแค่อยากจัดการปัญหานี้โดยเร็ว แล้วถ้ามันจัดการไม่ได้ล่ะ คุณก็จะจบปัญหาด้วยวิธีสิ้นคิดหรือไง เอ๊ะ คุณเคยทำจริงๆเหรอเนี่ย ตอนเย็นผมมีสัมภาษณ์คนสมัครงาน คืนนี้ออกมาทานข้าวด้วยกันไหม ผมหวังว่าถึงตอนนั้นคุณจะให้วิธีการจัดการปัญหาที่เหมาะสมกับผม ตอนที่สิบแปด ไปไกล จู้เจียนเย่หาหมอจิตวิทยาเหรอ เป็นยังไงบ้าง เขาแปลกมากเลยใช่ไหม เอ๊ะเอ๊ะ คุณเป็นใครอีกล่ะ จินยาว จินยา ผมรับผิดชอบคดีลักพาตัวที่เกี่ยวข้องกับเขา ดูท่าพวกเราจะมีข้อมูลที่อีกฝ่ายต่างต้องการ ร่วมมือกันไหมครับ <laughs> ขณะเดียวกันบ้านของเฟิงอี้ แปลกจริง ฉันมีของเยอะแยะขนาดนี้ได้ยังไง หึ นี่มันอะไรเนี่ย มันเป็นของของฉันจริงๆเหรอ แน่นอนอยู่แล้ว แกเป็นใคร ไม่รู้จักฉันเหรอ หลังจากอุบัติเหตุตอนอายุสิบห้า ฉันก็มีชีวิตอยู่แทนแกมาจนถึงตอนนี้เลยนะ ลืมแล้วเหรอ หรือว่าไม่อยากจะคิดถึงฉัน อุบัติเหตุอะไรนะ ฉันไม่เห็นจะจำได้เลย แกเป็นใคร ฉันมีชีวิตอยู่แทนแกมาตั้งหลายปี คอยดูแลร่างกายของแกอย่างดี และยังซื้อบ้านและรถให้แกด้วย มีงานที่มั่นคงให้แก จากนั้นฉันก็ได้เจอกับเขาอีกครั้ง นายไม่คิดว่ามันคือโชคชะตาเหรอ โชคชะตาอะไร ฉันทำเรื่องที่นายอยากทำมาตลอด ตอนที่สิบเก้า เอลเขาไวต่อความรู้สึกมาก เขาชอบให้คนจูบที่ต้นคอ ชอบให้กอดนานๆ และไม่ว่าจะเหนื่อยแค่ไหน เสร็จกิจการแล้วจะต้องอาบน้ำ เขาดีมากเฟิงอี้ ยังจำสิ่งที่เมื่อก่อนนายจินตนาการถึงเขาตอนกลางคืนได้ไหม ฉันทำมันหมดแล้ว พูดบ้าอะไรของแก แก แกรู้ความคิดพวกนั้นของฉันได้ยังไง แกทำแบบนี้กับเจียงเย่ไม่ได้ ทั้งทั้งที่ฉัน ทั้งทั้งที่ฉันตั้งใจทำหลังจากสารภาพรักสำเร็จเหรอ แต่นายกลับประสบอุบัติเหตุในวันที่จะสารภาพรักลืมไปแล้วเหรอ ตอนนายอายุสิบห้านายถูกรถชนเพราะปกป้องจู้เจียงเย่ เพราะฉะนั้นตอนที่เจอเขาอีกครั้ง ฉันก็เลยเลือกเป็นเหตุการณ์รถชนเหมือนกัน และนายก็ช่วยชีวิตเขาไว้จากรถชนอีกครั้ง ถ้าพูดแบบนี้แล้ว เขายังติดค้างบุญคุณนายด้วยล่ะ แกอย่าพูดอะไร รถชนอะไรของแก ฉันจำไม่ได้ แกเป็นแค่ภาพลวงตา ฉันต้องประสบ ฉันต้องประสาทหลอนไปแน่ๆ ใช่ ฉันคือภาพลวงตาของนาย แต่ก็ไม่ใช่ทั้งหมด เมื่อนายไม่เชื่อ ฉันจะให้ดูแล้วกัน ครึ่งปีมานี้นายทำอะไรกับเฟิงอี้บ้าง พอดีเลย หมอนั่นก็บอกว่าไว้พอนายคิดเรื่องพวกนี้ออกแล้วค่อยเจอกันใหม่ไม่ใช่หรือไง ไปหาเขาสิ นายอยากอยู่กับเขามาตลอดไม่ใช่หรือไง ไม่ นี่ไม่ใช่ฉัน ไม่ใช่ฉัน ชิงยา จู้เจียงเย่ ฮัลโหล เจียงเย่ เออ ฉันไปหานายได้ไหม มาหาผมทำไม คุณนึกเรื่องก่อนหน้านี้ออกแล้วเหรอ เปล่า แต่วันนี้ฉันเพิ่งฝันร้ายน่ะ ฉันอยากเจอนายได้ไหม ขอโทษนะ ผมกำลังคุยธุรกิจอยู่ ไม่ว่าง หลังจากนั้นก็ได้ ดึกมากแล้ว ไว้วันหลังค่อยว่ากัน ใครเหรอ คุณดูอารมณ์ไม่ค่อยดีนะ แผนการที่คุณบอกเมื่อกี้นี้ ที่ว่าถ้าผมเริ่มต้นความรักหรือชีวิตใหม่ อาการพึ่งพาอีกฝ่ายประหลาดๆที่มีต่อคนนั้นจะหายไป จริงเหรอ ในสถานการณ์ปกติก็จะเป็นแบบนั้น คุณอาจจะแค่มีอาการการรับรู้และความเข้าใจผิดต่อเขาก็ได้ จริงสิ แล้วการสัมภาษณ์เมื่อตอนบ่ายเป็นยังไงบ้าง ราบรื่นมาก พรุ่งนี้ก็ต้องเริ่มงานแล้ว เป็นตำแหน่งที่เขาจะไม่มีวันได้สัมผัสถึงตลอดไป ตอนที่ยี่สิบ งั้นก็ขอแสดงความยินดีด้วย ดื่มด้วยกันสักแก้วไหม ไม่มีอะไรน่าฉลองหรอก ผมคออ่อนและเมา แล้วนิสัยไม่ดี คุณต้องไม่ชอบตอนผมเมาแน่นอน งั้นผมฉลองให้คุณ แต่คุณตามสบายเลย ครับ สวัสดี ทานอะไรกันอยู่ บังเอิญจังเลย ผมก็ไม่ได้ทานมื้อเย็นพอดีเลย คุณฉิง ผมจำได้ว่าผมไม่ได้เชิญคุณ อืม ผมแค่ผ่านมาแถวนี้พอดี บังเอิญจริงๆ ที่คุณกำลังทำเรียกว่าใช้อำนาจรุกล้ำเรื่องส่วนตัวของประชาชนของประชาชนได้หรือเปล่า คุณจะทำตัวเหมือนสตอกเกอร์ไปถึงเมื่อไหร่ จู้เจียงเย่ ผมเป็นคนรับผิดชอบคดีของคุณและคดีของผมยังไม่ได้ปิด คุณคิดว่าเสิ่นเทียนสิงไม่รู้ว่าคุณยังมีชีวิตอยู่เหรอ คุณรู้ไหมว่าตอนนี้ตัวเองอันอันตรายมาก ตอนบ่ายคุณยังกล้าไปสัมภาษณ์งานอีก คุณกลัวเสิ่นเทียนจะไม่มาเอาชีวิตคุณหรือไง คุณตรวจเจออะไรบ้างหึคุณยอมรับว่าตัวเองถูกสัม คุณยอมรับว่าตัวเองถูกลักพาตัวแล้วเหรอ ผมถามว่าคุณตรวจเจออะไรบ้าง ผมก็กำลังถามอยู่นี่ไง คุณก็รู้ว่าถ้ารับใช้ประชาชนอย่างพวกผมทำงานลำบากจะตาย ช่วยผมบ้างสิ ต่อให้คุณแค่พูดระบายนิดหน่อยก็มีประโยชน์ต่อคดีนี้แล้ว ที่แท้ก็ยังไม่ได้เจออะไร ตำรวจคนนี้เจ้าเล่ห์จะตายไป รีบตัดสัมพันธ์เร็วๆจะดีกว่า ไม่งั้นสุดท้ายเดี๋ยวเฟิงอี้จะถูกสงสัย ผมไม่มีอารมณ์ระบายอะไร ผมแค่อยากมีชีวิตใหม่โดยเร็ว เชิญคุณฉิงค่อยๆทานตามสบาย ผมขอตัว ผมก็ขอตัวเหมือนกัน คุณฉิง เอ้า ไม่ทานต่ออีกหน่อยเหรอครับ อร่อยดีออก ได้ยินแล้ว อืม ได้ยินแล้ว เขาไม่ได้คุยธุรกิจอยู่ แค่ไม่อยากเจอฉันเท่านั้น เขาอยากเริ่มต้นชีวิตใหม่ แค่นั้นสินะ ที่ฉันให้นายฟังไม่ใช่เรื่องนี้ ตอนที่อยู่โรงพยาบาลนายกับจู้เจียงเย่ดูสนิทกันดี เลยรู้สึกว่า นายจะเป็นคนแรกที่เขาเข้าหาหลังจากที่ปรากฏตัว เขาไม่ได้บอกนายจริงๆหรอว่าครึ่งปีที่เขาหายตัวไปเขาไปไหน ฉันคิดว่าเรื่องนี้มีลับลมคมใน ถ้าเขาไม่แคร์นายจริงๆแล้วก็ทำไมต้องถามฉัน อย่าลนลานด้วยว่าตรวจเจออะไรหรือยัง นายว่าไหม นายลองคิดดูดีๆสิ ไม่ดี ดีไม่ดีเรื่องนี้อาจจะสืบสาวไปถึงองค์กรค้ามนุษย์ขนาดใหญ่ก็ได้ อืม นายพูดถูก เขายังแคร์ฉันอยู่